เดือนหนึ่งคนอื่นก็ทำยี่สิบสองวันหักวันหยุดนะ ผมทำงานสี่สิบสี่วัน บี ที เอส ต้องได้ยี่สิบสองกะ
ค่ะ
อีกที่หนึ่งที่ทำรายการโทรทัศน์ก็ต้องได้ยี่สิบสองวัน
ค่ะ
เนี่ย
โอ้
ตอนนั้น make money อย่างเดียว
ค่ะ
แล้วพอไปทำสารคดีที่เพชรบูรณ์
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาใช้เคมีกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
รายการนั้นเป็นพิธีกรเอง
ค่ะ
ถามเขาว่าให้เลือกผักที่ใบมีรูแสดงว่าแมงกิน
อืม อืม
ปลอดภัยไร้สารเคมีใช่ไหมเขาบอกไม่จริงหรอกบางทีเคมีมันก็ไม่อยู่
ค่ะ
อ้าว
อืม
อย่างนี้ทั้งผักใบสวยใบไม่สวย
อืม
อันตรายหมด ผมก็เลยมาคิดว่า ถ้าเราทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆ ทำไปจนเกษียณ มีเงินสักสี่ห้าล้าน ก็ต้องหอบไปให้หมอรักษามะเร็งเรา
ค่ะ
พอพอเราไปทำไปกำกับสารคดีเรื่อยๆเนี่ย ปราชญ์เกษตรทั่วทั่วประเทศร้อยเอ็ดเจ็ดน้ำที่เราไปถ่ายเนี่ยเขาก็จะบอกเคล็ดลับมาให้ไว้ในหัวเราอย่างไหนที่เราจะปลูกแล้วมันไม่เหนื่อยมากที่ปราชญ์เขาบอกบอกเราไว้เราก็ใส่ใส่ไปก่อนแล้วก็พอพ้นเวลาไปสัก
อืม
สามสี่ ปี ผลผลิตมันเริ่มออกงอกเงยแล้วเราก็ ลาออกไปให้มันมีผลผลิตอยู่ตัวได้ก่อนสุดท้ายก็เลยมามามาคิดได้ว่า
ค่ะ
ถ้าเรามีสักร้อยล้าน แล้วต้องกินอาหารทางสยาง
อืม
เอาไหมฮะ
ไม่เอาอะ
ก็เอาแค่พอมีพอกินดีกว่า
ค่ะ แล้วแข็งแรงอายุยืนยาวมีความสุข
ใช่ ครับ
แบบนั้นดีกว่า
ใช่เราแก้ดินพร้อมปลูก
เออ ทำไปพัฒนาดินไป
ใช่คือตอนที่เราทำเรามีจะมี ตัววัดค่า พี เอช ในดินเราจะจิ้มไปเลยทีละหลุมว่าอันนี้มันขาดอะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ปรับปรุงโดยใช้แกลบดิบใช้หินฝุ่นใช้ปุ๋ยคอกใส่ก้นหลุมแล้วก็ปลูก
ค่ะ
แล้วก็รดน้ำแล้วปล่อยให้มันเจริญเติบโตณวันเวลาที่ผ่านไปสามปีสี่ปีมันก็ได้ผลทุกตารางนิ้วในพื้นที่ผมต้องมีค่า
ค่ะ
มะม่วงงานหนึ่งผมปลูกสามร้อยต้น
อืม
วาละหลุมหลุมละสามต้นแล้วใต้มะม่วงก็ปลูกผักสลัดปลูกคะน้าปลูกกวางตุ้งเพราะไหนๆจะรดน้ำมะม่วงแล้ว ให้มันมีประโยชน์ด้วย
ค่ะ
ฮะแล้วมันก็ต้องเลือกเอาที่กับเข้ากับนิสัยเราด้วยบางคน ถ้าปลูก บางอย่างแล้วมันมันไปไหนไม่ได้ไปงานบวชงานแต่งไม่ได้เลยนะฮะอย่างถ้าปลูกถั่วฝักยาวปลูกแตงกวาเนี่ย ถ้าถึงเวลาแล้วเก็บถ้าไม่ได้เก็บวันนี้ไปเก็บพรุ่งนี้มันกลายเป็นถั่วพองราคาตก
อืม
แตงกวา ตกเกรด เราก็เอาแบบที่มันเรื่อยเปื่อยได้บ้างในนั้นก็จะมีมะม่วงมีมะพร้าวมีมะขามป้อมยักษ์แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผักทุกอย่างที่เรากินเราต้องปลูกเอง
ค่ะ อา
ถ้าผมเน้นเอาเงินอย่างเดียวสมมติผักชีราคาดีผมปลูกผักชีอย่างเดียว
อืม
ผมต้องซื้อเคมีเก้าอย่างมากินผมก็ไม่รอดมะเร็งเราไม่ได้หวังเงินกอบเป็นกอบเป็นกำมาก
เราหวังสุขภาพและชีวิต
กำไรวันหนึ่งอาจจะได้ยี่สิบสามสิบบาทแต่กำไรจริงๆมันคือกำไรสุขภาพ
อือฮึ
อ่าแล้วพอปลูกต้นไม้แล้วก็จะมีเลี้ยงแพะคู่ไป
เอาการดูแล คิดว่าตอนนี้คงมีคนช่วยเยอะขึ้นแล้วล่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ได้จ้างใคร
ทำเองกันในครอบครัว
ครับ ทำในครอบครัวครับเพราะถ้าจ้างเนี่ยมันจะมี
อืม
มี pressure
อืม มันจะมีความกดดันนู่นนี่
สมมุติว่าจ้างจ้างเขาหกพัน
อืม
เดือนละหกพันถ้าเดือนหนึ่งเราได้รายได้เข้าไม่ถึงเราต้องควักเนื้อให้เขา
อืม
ที่แค่นั้นทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นถึงเราได้น้อยก็กินน้อยได้เยอะกินเยอะ
อืม อ๋อ ยังใช้สูตรแบบนี้
ใช่ครับเดิมผมจะไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่แล้วก็ไม่ทานกาแฟทานอะไรแต่ที่มันมีประโยชน์
อืม
ร่างกายมันก็เลยจะไม่มีปัญหา
อืม
นะฮะเวลาเราจะซื้ออะไรมาใช้เนี่ยเราต้องต้องนึกนิดนึงว่าซื้อมาใช้หรือซื้อมาอวด
อืม
ถ้าไปแข่งกับเขาเนี่ยเราสร้างศัตรูใช่ไหมถ้าเราชนะเรามีศัตรูเพิ่มแต่ถ้าเราแข่งกับตัวเองถ้าชนะมันก็ดีกว่าเราไม่ไม่มีศัตรูเพิ่ม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาจะซื้ออะไรแต่ละครั้งเราก็ต้องคิดว่าถ้าวันนี้เราเอาแต่ซื้อของที่ไม่จำเป็นสักวันเราก็ต้องขายของที่จำเป็น
อืม อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ